สวัสดีครับ เดี๋ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายนี่ไปจังหวัดตรังนะครับ ตรงไปนี่ครับตัวเมืองกระบี่ ตัวเมืองกระบี่เข้าได้หลายทางครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าสามแยกนะ สามแยก นะอำเภอเหนือคลองตรังนี่เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่สามแยกอยู่ข้างหน้าไฟแดงติดอยู่ สามแยกปลาลังครับปลาลังครับ ปลาลังนี่เห็นป้ายไหมครับเห็นป้ายไหมนั่นนั่นนั่นปลาลังนั่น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 ปลาลัง แยกครับแยกเป็นทางแยกแยกปลาลัง ตอนนี้ เลี้ยวไปทางซ้ายเพื่อไปออก อ่าว ไม่ใช่อ่าวลึกนะเหนือคลองครับเหนือคลองคลองพลเหนือคลอง เหนือคลองเสร็จแล้วก็คลองท่อมคลองท่อมแล้วคลองพล แล้วก็ คลองชี่ เยอะแยะ นาวง ห้วยยอด แล้วก็ตรัง อันนี้ครับ ไปโลดครับตอนนี้ไปโลด นี่กำลังทำถนนครับรถมาวิ่งขวางเลนเนี่ยจริงๆก็4 เลน3 เลนนะ เขาหลีกเลนก็ทำถนนอยู่ปรับพื้นที่ขยายพื้นผิวถนน เสร็จเมื่อไหร่แล้วโอ้สุดยอดแม่เจ้าพระเจ้ากล้วยแห้งกล้วยทอดเลยทีเนี้ย ติดไฟแดงนะพี่น้อง
ไปแล้ว ปิดได้แล้ว
พี่ครับพี่ครับพี่ครับอันตรายครับ
เราคันนู้นหลบแทบไม่ทันเมื่อกี้
อันตรายครับพี่ครับใจเย็นๆครับ
ICL Yes นะคะ เคยทำมาหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ
รถก็จอดอยู่มันอันตรายไหม อันตรายก็ซ่อมถนนนะครับ มืดฝนนะครับแต่ผมมีโอกาสผ่านแล้วก็ถ่ายมาให้ดู
มันมีตลาดหรือเปล่า
ติดไฟแดงรถติดนะครับเดี๋ยวอย่าว่ากันนะครับผมไม่รู้จะทำยังไงได้ครับ มันก็ต้องออกสายอยู่ดีเดี๋ยว ติดหรือเปล่า อันนี้ก็คือรถ จริงก็ห้ามไปทางนี้ไม่ใช่หรอ เห็นก็กั้นมาแล้วเนี่ยคนรันว่าเอา อ๋อเมื่อกี้ไม่มีบอกตรงก็ได้ครับเดี๋ยวผมชิดขวาก็ได้ ไปกินข้าวที่สามแยกข้างหน้าไฟแดงข้างหน้า นี่พี่ครับพี่ครับนี่ตัวเมืองกระบี่นะแต่ไม่ได้เข้าเมืองนะ ถือว่าเขตจังหวัดกระบี่ครับถนนเพชรเกษมครับ ฮอนด้า แอคคอร์ด ฮอนด้าแอคคอร์ด ทำเสร็จเมื่อไหร่ก็สบายครับไม่ต้องกลัวครับรถติดธรรมดาธรรมชาติครับ มันก็ติดมาตั้งแต่ชั่วอายุ ซ่อมซ่อมทำทำ ก็จำรูปปลูกปังขยายผิวผลผิวผลผิวผลผิวถนนผลตะปิว นำหนำ ชื่อว่าหนำ หนำก็ว่าเป็นกระท่อมอะครับแต่คนใต้เรียกว่าหนำ สร้างหนำหนำ หนำ ภาษากลางก็ว่ากระท่อมไม้ไผ่ หนำ ก็เหมือนที่พักอ่ะที่พักที่เขาตัดยางอ่ะ ก็อาจจะเรียกว่ากระท่อมก็ได้แต่คนใต้เรียกว่า กองซี กองซี
ที่ว่าก็เรียกขนำ
ก็ได้นะหนำหนำก็ได้คนใต้เรียกสั้นๆนะหนำว่าขนำ
อีสานเรียกขนำ กระท่อม
โอเคครับแต่เลี้ยวขวาก็เข้าตัวเมืองนะแต่นี่บังคับไม่ให้เข้านะ <laughs> ไปยูเทิร์นก็จะทำถนนนะตรงนี้นะ น่าจะเป็นถนนสูงยกสูงแน่นอนนะตรงนี้เจอแน่ๆ <laughs> ไม่ต้องติดไฟแดงครับ ยิงตรงเลยครับ ทีนี้ก็หาร้านข้าวครับไหนไปไหนหมดหายเกลี้ยงเลยครับ จอดตรงนี้ได้ไหมครับ ได้นะ โอเคจับจบคลิปก่อนดูคลิป